สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สัปดาห์ที่ 18 นะคะ คืนวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคม 2567 ผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอกับเอเวอร์ตัน 1-1 ค่ะ โดยแมนซิตี้ได้ประตูจากซินวานาทีที่ 14 ส่วนเอเวอร์ตันได้ประตูจาก NDI ในนาทีที่ 36 เซาท์แฮมป์ตันแพ้เวสต์แฮม 0-1 เวสต์แฮมได้ประตูจากโบเว่นนาทีที่ 59 ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเฉือนชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 1-0 นะคะ โดยได้ประตูจากอีเลงกาในนาทีที่ 28 นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป 3-0 นิวคาสเซิลได้ประตูจากกอร์ดอนนาทีที่ 2 อิซักนาทีที่ 59 และโชลิงตันนาทีที่ 90+1 ขณะที่เชลซีเปิดบ้านแพ้ฟูแล่มไป 1-2 ค่ะ โดยเชลซีได้ประตูจากพาเมอร์นาทีที่ 16 นะคะ ส่วนฟูแล่มได้ประตูจากวิลสันนาทีที่ 82 และมูนิสในนาทีที่ 90+5 ในขณะที่อีกคู่นะคะ บอร์นมัธเปิดบ้านเสมอกับคริสตัลพาเลซ 0-0 ด้านวูฟแฮมตันเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 2-0 ค่ะ วูฟได้ประตูจากคุนย่านาทีที่ 58 และวังฮีชานในนาทีที่ 90+9 นะคะ ด้านลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-1 ลิเวอร์พูลได้ประตูจากกักโปนาทีที่ 45+1 โจนส์ในนาทีที่ 49 และซาร่านาทีที่ 82 ส่วนเลสเตอร์ได้ 1 ประตูมาจากอายิวนาทีที่ 6 ค่ะ สถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้นะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 2025 สัปดาห์ที่ 18 ลงแข่งขันยังไม่ครบค่ะ ส่วนลิเวอร์พูลเองนะคะ ซึ่งลงแข่งขันไป 17 นัดตอนนี้มี 42 แต้ม นำเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะ ส่วนเชลซีอยู่ในอันดับที่ 2 18 นัดมี 35 แต้ม อันดับ 3 Nottingham Forest 18 นัดมี 34 แต้ม ส่วนอาร์เซนอลอันดับที่ 4 ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในคืนนี้ค่ะ 17 นัดมี 33 แต้ม ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่ 5 นะคะ 18 นัดมี 29 แต้ม ซึ่งเท่ากันกับบอร์นมัธอันดับที่ 6 ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับที่ 7 มี 28 แต้ม เท่ากันกับอันดับที่ 8 คือฟูแล่ม และอันดับที่ 9 คือแอสตันวิลล่า อันดับที่ 10 ไบรตันมี 25 แต้มค่ะ อันดับ 11 ท็อตแนมฮอสเปอร์มี 23 แต้ม เท่ากันกับอันดับ 12 คือเบรนท์ฟอร์ด อันดับ 13 เวสต์แฮมยูไนเต็ดมี 23 แต้มเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ 14 มี 22 แต้ม อันดับ 15 เอเวอร์ตัน 17 แต้ม อันดับ 16 คริสตัลพาเลซมี 17 แต้ม อันดับ 17 วูฟแฮมตันมี 15 แต้ม อันดับ 18 เลสเตอร์ซิตี้มี 14 แต้ม อิปสวิชทาวน์อยู่ในอันดับที่ 19 มี 12 แต้ม ส่วนเซาท์แฮมตันอันดับที่ 20 มี 6 แต้มค่ะ โปรแกรมการแข่งขันคืนวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 ไบรตันพบเบรนท์ฟอร์ดในเวลา 2:30 น.และอาร์เซนอลพบอิปสวิชทาวน์ในเวลา 3:15 น.ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ